เช่นเคยครับในช่วงท้ายของรายการเส้นทางนักขายเราคงมีเรื่องเล่าดีๆมาฝากนะครับเป็นข้อคิดสั้นๆและวันนี้ผมเองจะเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งครับเรื่องนี้ชื่อเรื่องเจ้าฉุยอยากกินข้าวหมูแดง นะครับเรื่องเจ้าฉุยอยากกินข้าวหมูแดงคืออย่างนี้ครับฉุยหลับไปแล้วก็ฝันครับ ฝันอยากจะกินข้าวหมูแดงก็เลยคิดว่าเอ๊ะวันนี้น่าจะไปตลาดไปซื้อหมูสักครึ่งกิโลนะครับเพื่อจะเอามาทำเป็นหมูแล้วก็ทำข้าวหมูแดงกินนะครับ ในขณะที่ฉุยไปตลาดเนี่ยก็เกิดเจอเพื่อนเพื่อนนึกสนุกครับว่าอยากจะแกล้งเจ้าฉุยดูนะครับฉุยกลับจากตลาดหลังจากที่ซื้อข้าวหมูแดงเสร็จเนี่ยนะครับ ขออนุญาตซื้อหมูเนื้อแดงนะครับกลับมาจากตลาดเสร็จ เจอเพื่อนคนแรกทักครับเพื่อนคนแรกก็ทักฉุย ไปซื้ออะไรมาเนี่ยเอ้าซื้อหมูมาสิเดี๋ยวไปที่บ้านเรานะวันนี้เราจะทำข้าวหมูแดงเลี้ยงนายด้วยเออระวังกันแล้วกันช่วงนี้บ้านเราเนื้อหมามันระบาดเยอะมากเลยระวังจะซื้อผิดแล้วก็เดินจากไป ฉุยเองก็ยังมั่นใจครับว่าเราซื้อเนื้อหมูนะครับเดินต่อไปนะครับปรากฏว่าเจอเพื่อนคนที่สองทักครับฉุยนายไปไหนมาเนี่ยไปซื้อเนื้อหมูไงจะทำข้าวหมูแดงกินวันนี้เดี๋ยวนายไปบ้านเราเราจะเลี้ยงนายด้วย ระวังให้ดีนะเราว่ามันสีมันแปลกๆนะเนื้อหมูที่นายซื้อเนี่ยระวังจะเจอเนื้อหมานะเพราะตอนนี้บ้านเรามันระบาดจริงๆและเพื่อนคนที่สองก็เดินจากไป คุณเป็นฉุยคุณรู้สึกไงครับ สองคนทักคล้ายๆกันนะครับสำคัญที่สุดคือคนที่สามครับฉุยรีบเดินเข้าบ้านกะว่าเอาละจะถึงบ้านอยู่แล้วยังไงก็จะกินข้าว หมูแดงให้ได้ปรากฏว่าคนที่สามหนักกว่านั้นครับเห็นฉุยเดินมาเดินเข้ามาทักเลยฉุย นายจะบ้าเหรอนายไปซื้ออะไรมาเนี่ยเอ้าซื้อเนื้อหมูไงเนื้อหมูอะไรสีแบบนี้มันเนื้อหมาชัดๆและเพื่อนคนนั้นก็หยิบเนื้อหมูที่ฉุยซื้อมานี่แหละครับลองมาดมดูปรากฏว่า เขาทำหน้าแบบนี่มันเนื้อหมากินเนื้อหมาชัดๆแล้วก็เดินจากไปคุณเป็นฉุยคุณรู้สึกไงครับ คนที่หนึ่งก็ทักคนที่สองก็ทักคนที่สามหนักกว่านั้นอีกจับเนื้อหมูแล้วก็ดมแล้วก็บอกว่าเนี่ยเนื้อหมาชัดๆสามคนเดินจากไปครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับฉุยก็คือฉุยตัดสินใจครับยกเลิกความคิดแล้วโยนทิ้งเนื้อหมูก้อนนี้ครับ เพราะฉุยก็คิดว่ามันคงต้องเป็นเนื้อหมาเหมือนกัน ทั้งๆที่ฉุยซื้อมากับมือครับ มั่นอกมั่นใจว่ามันใช่แต่ในที่สุดเป็นไงครับเมื่อมีใครสักคนหนึ่งทักเราบ่อยๆความคิดมันเปลี่ยนไหมครับ ผมอยากจะบอกกับเพื่อนนักขายนะครับว่าหลายครั้งเราทิ้งโอกาสดีๆในธุรกิจงานขายไปเพราะมีผู้คนไม่เข้าใจเราครับ คุณตื่นเต้นมากนะครับเวลามาประชุมคุณมีความรู้สึกว่าคุณทำได้แต่เวลากลับไปถึงบ้านเป็นไงครับคนที่บ้านก็ทัก ออกไปทำงานเจอคนปฏิเสธผู้คนปฏิเสธคุณท้อไหมฮะ ทักคุณในที่สุดคุณก็เปลี่ยนใจครับ อย่าทิ้งโอกาสดีๆนะครับเรียนรู้ให้มากขึ้นครับโอกาสดีๆมันเข้ามาในชีวิตคุณโดยเฉพาะในวงการงานขายคุณสามารถลิขิตชีวิตคุณได้อย่าทิ้งโอกาสนะครับเรียนรู้ให้มากขึ้นแล้วจริงจังกับมันครับและคุณจะประสบความสำเร็จครับ